ครับก็สวัสดีครับมาพบกับ ASTRO น่ารู้กับครูอเนกนะครับ ตอนที่มีชื่อว่าทรงกลมท้องฟ้านะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่เรียกว่าทรงกลมท้องฟ้านะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีโลกอยู่นะครับ แล้วก็ สีเหลืองๆเล็กๆข้างในนั้นแทนดวงอาทิตย์นะครับทำไมดวงอาทิตย์เล็กกว่าโลกนะครับ ก็คือตามภาพที่ปรากฏเห็นนะครับ โดยถ้าเราอยู่บนโลกเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์แค่เล็กนิดเดียวนะครับ เล็กกว่าโลก แล้วก็ทรงกลมที่ครอบทั้งหมดนี้ก็คือท้องฟ้าที่ อยู่รอบๆเรานะครับ ในเรื่องของทรงกลมท้องฟ้าเราจะต้องรู้จักเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับ เส้นศูนย์สูตรฟ้าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือ เส้นศูนย์สูตรโลกเราใช้เส้นศูนย์สูตรโลกเป็นหลักนะครับ แล้วเราก็ขยายเส้นศูนย์สูตรโลกออกไปในท้องฟ้าเป็นทรงกลมนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้านะครับพอมีเส้นศูนย์สูตรฟ้าแล้วอย่างโลกเราเวลาพิกัดโลกเราจะบอกโดยละติจูดลองจิจูดหรือเส้นรุ้งเส้นแวงนะครับ อันนี้สำหรับพิกัดของท้องฟ้าเราก็จะมีเส้นที่บอกพิกัดเหมือนกันนะครับ โดยค่าที่ใช้ก็คือค่า right ascension และค่า declination นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูดาวในขั้นสูงขึ้น เราก็จะหาดวงดาวได้ง่ายขึ้น ก็คือรู้ว่าดาวดวงนั้นอยู่ตำแหน่งไหนของท้องฟ้า เราก็จะหาได้ถูกต้องนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ค่าแรกนะครับ ค่า right ascension นะครับ ค่า right ascension คืออะไรนะครับ ค่า right ascension ก็คือ จุดบนนี้เราเรียกจุด เหนือจุดขั้วฟ้าเหนือนะครับนะข้างล่างนี้จะเป็นขั้วฟ้าใต้นะเป็นเส้นที่ลากตามแนวของ ท้องฟ้าจากขั้วฟ้าเหนือไปยังขั้วฟ้าใต้ อันนี้นะคือค่า right ascension นะครับ โดยค่า right ascension ที่0จะเริ่มตอนจุดตัดที่ ดวงอาทิตย์มาตัดกับเส้นศูนย์สูตรฟ้าตอนวันที่ 21 มีนาคมนะครับ ตรงนี้เป็น right ascension ที่0นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 พอครบรอบก็คือมีทั้งหมด 360 เส้นนะครับ ค่า right ascension ก็มี 360 เส้น หรือเราจะบอกเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลา 24 ชั่วโมง เพราะนั้นมันจะเห็นดวงดาวครบทั้งท้องฟ้าก็คือ ครบท้องฟ้าก็คือ 360 องศา ใช้เวลา 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมงก็คือประมาณ 15 องศานะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ Right Ascension ที่ 10 ชั่วโมงก็คือ 150 องศา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วนไปจนรอบ นี่คือค่า Right Ascension นะครับ ค่าที่ 2 คือค่า Declination นะครับ ค่า Declination ก็คือมุมที่เราวัดจาก เส้นศูนย์สูตรฟ้าขึ้นไปจนถึงจุดขั้วฟ้าเหนือ หรือวัดจากเส้นศูนย์สูตรฟ้าไปยังขั้วฟ้าใต้นะครับนะคล้ายๆเส้นละติจูดของเรานะครับนะซึ่งค่า declination จะมีสูงสุดได้ 90 องศา ก็จะเป็น declination บวกและ declination ลบนะครับนะถ้าไปทางขั้วฟ้าเหนือค่า declination ก็เป็นค่า declination บวกนะบวก1บวก2บวก3ไปถึง 90 นะครับ แต่ถ้าลงไปทางขั้วฟ้าใต้นะครับ ค่า declination ก็จะเป็นลบนะครับลบ1ลบ2ลบ3ไปถึงลบ90 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทรงกลมฟ้านะครับ ถ้าเราได้ยินเขาพูดถึงค่า right ascension ค่า declination คือค่าอะไรนะครับ ก็คือค่าพิกัดของดวงดาวต่างๆ บนท้องฟ้านั่นเองครับ วันนี้ก็พบ กันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้า เรามีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ ASTRO น่ารู้อีกมากมายที่จะมานำเสนอให้กับ ผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ